สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับ Monster Ecology วันนี้เราจะมาดูประวัติของไวเวอร์น้ำแข็งแห่ง Monster Hunter World นั่นก็คือเจ้า Legiana กันครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับ Legiana เป็นมังกรบินขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในแถบพื้นที่สูงของที่ราบสูงปะการังในโลกใหม่ มันถือเป็นผู้ครองที่อยู่ในจุดสุดยอดของระบบนิเวศในท้องถิ่นแถบนี้ มันสามารถมองไปยังพื้นที่ต่างๆได้จากอาณาเขตของมันที่เป็นเนินเขาสูง และเมื่อมันเห็นผู้บุกรุก มันก็จะทำการบุกเข้ามาโจมตีผู้ที่มาบุกรุกเขตแดนของมันอย่างทันที เรเกียน่านั้นมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามังกรลอยลม เนื่องจากการบินของมันที่สง่างามราวกับว่ามันกำลังล่องลอยไปตามกระแสลมแรง ในบริเวณที่ราบสูงปะการังนั้น มีลักษณะความสูงแตกต่างกันอย่างมาก และมีกระแสลมแรงที่มีความแรงเป็นพิเศษพัดผ่านอยู่บ่อยๆ ด้วยลักษณะเฉพาะของพื้นที่แถบนี้นี่เอง จึงทำให้ Legiana นั้นเป็นมังกรบินที่เลือกที่จะวิวัฒนาการด้านความสามารถในการบิน เพื่อปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมดังกล่าวได้เป็นอย่างดี แต่เมื่อเปรียบเทียบกับมังกรบินที่มีความสามารถในการบินสูงตัวอื่นๆ อย่างลีโอเลอุสแล้ว จะเห็นได้ชัดว่า ปีกของ Legiana นั้นถูกวิวัฒนาการไปในทิศทางที่ต่างกันออกไป โดยขณะที่ปีกของ Legiana นั้นจะเป็นลักษณะเหมือนแผ่นฟิล์มบางๆ ต่างกับปีกของมังกรบินสายพันธุ์อื่นๆ โครงสร้างปีกของ Legiana นั้นไม่ใช่ผิวหนังที่อยู่ระหว่างกระดูกปีกเหมือนมังกรบินสายพันธุ์อื่นๆ แต่ถ้าเกิดเรามองดูดีๆแล้วจะพบว่ากระดูกปีกของ Legiana นั้นทะลุตรงกลางของเยื่อบุผิวหนังที่ใหญ่มากต่างหาก ในตรงจุดนี้นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกับมังกรบินสายพันธุ์อื่นๆ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างว่าเป็น ลีโอเลอุสละกันนะครับ ลีโอเลอุสเนี่ยจะมีช่วงกระดูกปีกนะครับ แล้วก็ผิวที่เป็นส่วนปีกของมันเนี่ยจะงอกลงมาจากกระดูกตรงนั้นเนาะ จะเป็นลักษณะเหมือนพวก อย่างปีกของนกนะครับผม แต่ว่าของ Legiana ถ้าเกิดในกรณีเรามองให้ดีๆแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าตรงส่วนที่เป็นผิวหนังของ ปีกของ Legiana เนี่ยมันจะแผ่ออกเป็นใบกว้างๆนะครับ ส่วนกระดูกของเขาเนี่ยจะแทรกเข้าไปในระหว่างกลางของตัวปีกตรงนั้นเลยนะครับผม นอกจากนั้นแล้วเยื่อผิวหนังที่ว่านั้นยังมีอยู่บริเวณหัวและหางของ Legiana อีกด้วย ซึ่งเมื่อ Legiana อยู่บนผืนดินนะครับผม เยื่อผิวหนังเหล่านั้นเนี่ยจะถูกพับเก็บ ซึ่งบริเวณหัวแล้วก็บริเวณหางนะครับ ก็จะสามารถเก็บได้ด้วยเหมือนกัน เวลา Legiana ทำการบินเนี่ย เยื่อผิวหนังตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะกางออกมาได้พร้อมกันทั้งหมดนะครับผม ซึ่งเยื่อบุผิวหนังเหล่านั้นเนี่ยมีไว้เพื่อจับกระแสลมโดยรอบได้เป็นอย่างดีนะครับ จึงทำให้ Legiana เนี่ยมีความสามารถพิเศษเมื่อมันอยู่กลางอากาศที่มอนสเตอร์ตัวอื่นไม่มีนะครับผม อย่างเช่น การเบรกแบบกระทันหันกลางอากาศ หรือว่าการตีลังกากลางอากาศเป็นต้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถช่วยทำให้มันทำการเคลื่อนที่แบบผาดโผนได้อีกด้วย อย่างเช่นท่าหมุนตัวโจมตีกลางอากาศของมันครับ ถึงแม้ว่าร่างกายของมันนั้นจะค่อนข้างเพรียวมากเมื่อเทียบกับสายพันธุ์มังกรบินด้วยกัน แต่เมื่อมันขยายเยื่อปีกทั้งหมดออกมาแล้ว ก็จะทำให้มันดูตัวใหญ่ขึ้นมามาก อีกทั้งเยื่อปีกทั้งหลายนั้นเนี่ยยังมีสีขาวดูสวยงามคล้ายกับดอกไม้ขนาดใหญ่อีกด้วย ซึ่งลักษณะของการบินของ Legiana ที่ดูเหมือนกับลอยไปตามลมนะครับ แทนที่ว่าจะเป็นการบินเหมือนกับมังกรสายพันธุ์อื่นๆเนี่ย มันก็มาจากลักษณะของเยื่อหุ้มปีกนี่เอง ซึ่งเป็นการบ่งบอกได้เป็นอย่างดีถึงการวิวัฒนาการที่แตกต่างจากมังกรบินสายพันธุ์อื่นๆ เหล่านักชีววิทยาได้ทำการเรียกพวกมันว่า นักล่าผู้งดงาม เนื่องจากช่วงท่าในการบินและความสวยงามของปีกที่พิเศษกว่ามังกรบินชนิดอื่นๆนี่เอง อาหารส่วนใหญ่ของ Legiana นั้นก็คือลาฟินอส มันจะโจมตีลาฟินอสด้วยไอเย็น และก็กรงเล็บอันแหลมคมของมัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามความถี่ในการออกหาอาหารของมันนั้น จะอยู่ที่ประมาณวันละครั้งเท่านั้นเอง และส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเช้า อันนี้คือสิ่งที่เหล่านักชีววิทยาใช้เวลาในการเฝ้าดูมันใน1วันนะครับ พวกมันจะมีนิสัยชอบตระเวนไปทั่วดินแดน และทำการทิ้งรอยกรงเล็บเอาไว้ตามพื้นดินหรือว่าตามปะการัง นั้นเพื่อเป็นการบ่งบอกถึงอาณาเขตของมัน และก็เป็นการบำรุงรักษาเล็บของมันอีกด้วยนะครับ ถุงเยือกแข็งที่อยู่ในร่างกายนั้นจะทำปฏิกิริยากับน้ำที่มีอยู่ในอากาศ เพื่อผลิตสารที่ทำให้ของเหลวแข็งตัวได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มันก็ไม่มีความสามารถที่จะใช้พลังงานนั้นในรูปแบบของการโจมตีด้วยการพ่นออกมาจากปาก เหมือนกับที่รีโอเรอุสพ่นไฟออกมา เพื่อการนั้นแล้ว ร่างกายของ Legiana จึงได้พัฒนาอวัยวะที่เรียกว่าต่อมหลั่ง ที่เรืองแสงสีน้ำเงิน ซึ่งสารเยือกแข็งนั้นจะถูกปล่อยออกมาจากต่อมนี้โดยตรง เมื่อสารนี้ถูกปล่อยออกมาจะมีผลทำให้อากาศโดยรอบเย็นลง และใช้ความสามารถในการเหวี่ยงปีกและหาง เพื่อที่จะให้แรงลมที่ผสมกับสารเยือกแข็งที่ทำปฏิกิริยากับน้ำในอากาศแล้ว โจมตีออกมาในรูปแบบไอเย็นได้ อากาศที่พุ่งออกมานั้นจะมีความเย็นมาก จนทำให้สิ่งที่ไปสัมผัสถูกแข็งตัวได้ในทันที ซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากสำหรับในการล่าเหยื่อ หรือว่าการต่อสู้กับผู้บุกรุก ถึงแม้ว่าฮันเตอร์จะมีความแข็งแกร่งมาก แต่ก็สามารถสูญเสียความแข็งแกร่งได้โดยง่ายหากต้องเจอกับความหนาวเย็นนี้ หางของมันนั้นมีขนาดที่เล็กและก็เรียวยาว แต่มันสามารถที่จะฟาดลงกับพื้นด้วยความเร็วสูงได้ จึงทำให้เหมือนกับถูกฟาดด้วยแส้ความรุนแรงนี้สามารถที่จะโค่นพวกมอนสเตอร์ขนาดเล็กได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ด้วยร่างกายที่ถูกออกแบบมาอย่างดีบวกกับความสามารถในการบินตามกระแสลมแรง และความสามารถในการต่อสู้นั้น จึงกล่าวได้ว่ามันเหมาะสมแล้วที่จะเป็นผู้ครองในเขตนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม Legiana นั้นถูกวิวัฒนาการมาเพื่อให้สู้ในกลางอากาศได้เป็นอย่างดี จึงมีจุดอ่อนตรงที่ว่ามันสู้ภาคพื้นดินไม่เก่งเอาเสียเลย นอกจากนี้แล้วความสามารถในการบินอันโดดเด่นนั้น มาจากการที่ได้รับการสนับสนุนจากเยื่อปีก และก็กระแสลมแรง ดังนั้นแล้วหากเยื่อปีกของมันได้รับความเสียหายมากๆ มันจะถูกกระแสลมแรงรบกวนในขณะที่มันกำลังบินอยู่ นอกจากนั้นความสามารถในการมองเห็นที่ได้รับการพัฒนาเพื่อรองรับความสามารถในการบิน จึงอ่อนแอต่อแสงแฟลชเนื่องจากว่าแสงสว่างจ้าเกินกว่าที่ดวงตาของมันจะรับได้ นอกจากนี้ยังได้รับการยืนยันจากการวิจัยทางนิเวศวิทยาว่า สภาพร่างกายของมันจะอ่อนแอลงอย่างกระทันหัน เมื่อมันติดพิษ เดิมทีแล้ว Legiana นั้นเป็นมอนสเตอร์ที่มีถิ่นฐานอยู่ในเขตที่ราบสูงปะการัง จึงไม่ได้รับการตรวจสอบในระยะยาวว่า มันมีนิสัยในการย้ายถิ่นฐานด้วยหรือไม่ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้ไขความลับของการอพยพของเหล่ามังกรโบราณแล้ว การเปลี่ยนแปลงก็ได้เกิดขึ้นในระบบนิเวศของโลกใหม่นี้ ได้มีการสังเกตพฤติกรรมผิดปกติของฝูง Legiana ที่ปรากฏตัวขึ้นในป่าโบราณ ซึ่งจะรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่เพื่อบินข้ามทะเลไป ผลจากการไล่ตาม Legiana ฝูงนั้น ก็ได้ทำการค้นพบดินแดนเยือกแข็งแห่งการอพยพเข้านะครับ สำหรับประวัติของ Legiana ไวเวิร์นน้ำแข็งมังกรอีกหนึ่งตัวที่มีความสำคัญในโลกใหม่ของ Monster Hunter World ผู้นำพาไปยังจุดเริ่มต้นของภาค Iceborne นะครับ ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมถูกใจทุกคนกันหรือไม่ครับ ถ้าถูกใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วน Monster Ecology ตัวถัดไปนั้นอยากให้เป็นตัวอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ